ใจร่วมปลูกป่ากับเราไหมคะ เป็นอ่าค่ายปลูกป่านะคะ ไปด้วยกันไหมคะ
เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทานท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ เธอเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
สนใจร่วมปลูกป่าด้วยกัน
อ๋อครับ
คุณรู้ไหมว่า
รู้อะไรวะ
กระดาษหนึ่งตันน่ะ
อ่าฮะ
ต้องใช้ต้นไม้หนึ่งถึงสองต้นในการผลิต
ใช้สามสี่ต้นไม่ได้เหรอ
ใช่ครับเฮ้ยหนึ่งถึงสองต้นพอ
อ๋อ
กระแสไฟฟ้าถึง หนึ่งพัน กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงน้ำมันอีกสามร้อยลิตรใช่
ว้าว อือหือ
น้ำอีกยี่สิบลูกบาศก์เมตร
อ่าฮะ
ทำไม ใช้กระดาษสิ้นเปลืองงี้ครับ
ทำไมครับ
เพราะว่ากระดาษน่ะ มันต้องใช้ต้นไม้เป็นหลัก
อ่าฮะ
คนประหยัดกันรู้ไหมครับ
ไม่มึงเหมือนด็อกเตอร์
ดูเนี่ยดูเนี่ย เยอะเยอะมาก นะครับ
อ้าว แล้วจะประชาสัมพันธ์ยังไงล่ะ ถ้าทำกระดาษออกมาเยอะแยะอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
เราคิดว่าเรามีวิธีช่วยเธอได้นะ
แล้วกระดาษที่เราปริ้นมาเยอะเนี่ยจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ปะเราไปทำสื่อประชาสัมพันธ์กัน
อ้าว อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
รอด้วย
รอด้วย
โปสเตอร์ใหม่เนี่ยทำโปสเตอร์ใหม่เสร็จอะช่วยไปกดไลค์กดแชร์หน่อย
ได้โอเคได้เลยเดี๋ยวช่วยกัน
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ มันไม่ใช่ YouTube YouTube อ้าวไอ้นั่นใครวะ
เออใครอ่ะ
กด subscribe เอาอีกแล้ว
เนี่ยเธอเห็นอะไรไหมที่เขาแชร์กันอ่ะน่าสนใจดีนะ
เฮ้ยน่าสนใจอ่ะ
เอออยากไปอ่ะน่าสนใจดี เรากดแชร์กดไลค์ดีกว่า
จริงๆ แล้วการที่เรารู้จักใช้เทคโนโลยีให้เกิดคุณค่า ก็สามารถช่วยให้เราประหยัดทรัพยากรที่มีอยู่ และช่วยให้เกิดประโยชน์ได้มากทีเดียวเลยนะครับ